เอาละครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะก็หายหน้าหายตาไปประมาณเกือบ10 วันนะทุกคนหรือประมาณ 10 วันแล้วก็ได้นะคือผมไปงานรับปริญญามานะก็เลยแบบว่าหายไปนะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาละจริงๆเนี่ยผมกลับมาประมาณ 3-4 วันแล้วนะทุกคนก็มาฟาร์มในส่วนของเกมนี้มาเนาะก็อัปเดตล่าสุดเนี่ยผมก็เล่นมาแล้วนะทุกคนนี่เลยได้ตัวระดับ Vanguard ตัวใหม่มาแล้วซองจินวู and อิกิตนะทุกคนซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่ meta มากๆนะในอัปเดตนี้เนาะทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาปั้นตัวนี้ดีกว่านะโจ Robux Shop บริการฟาร์มเกมและเติมเกม Roblox ใน map ต่างๆมีบริการให้เลือกหลากหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่อยากใช้บริการนะครับอย่าลืมใช้โค้ด JojaCola201 จะได้รับส่วนลด 5% สูงสุด 100 บาทใช้บริการกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตแถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพและอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือเราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุดซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะย้อนกลับไปดูกันได้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็เตรียม reroll มาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะทุกคนผมอาจจะไม่ได้ evo ให้ดูนะเพราะว่าผม evo ไปแล้วนะทุกคนนั่นแหละอย่างที่เห็นเลยเนาะก็มี cosmetic ใส่ไหม เฮ้ยมีใส่ด้วยว่ะมีโมเดลเอฟเฟกต์แล้วก็ แอนิเมชันนะเอาแอนิเมชันนี้เป็นไงวะเอ้ยมันใส่ได้หมดเลยนี่ว่ะเอาก็ออได้ดิโอเค apply ไป ไหนเป็นไงเอ้ยโคตรเท่ทุกคนเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันของตัวนี้สักนิดนึงแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะโอเคมาปึ๊บ ดูว่าทุกคน ดูความเท่นะแอนิเมชันนี่โคตรสุดนะตัวนี้ ไงโอ้โห ก็ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ปั้นอะไรเยอะนะทุกคนคือ stat เป็นแบบว่า SSS นะจริงๆก็อยากได้สัก Z เนี่ยแต่มันทำไม่ได้นะทุกคนผมลองหลายรอบแล้วคือไม่ติด stat เลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันนี้เนี่ย reroll ขอ reroll ติดโมนาดอย่างเดียวผมพอเลยนะทุกคนก็ ID ผมนะมีโมนาดอยู่1ตัวเนาะคือตัวของดิวโลนะไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ เป็นตัวระดับ Vanguard เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าไม่ติด meta ความโหดเลยนะตั้งแต่มันเข้ามาเนาะก็ผมก็มีใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะจริงๆเลยโอเคแล้วก็ ส่วนของ patch ที่แล้วเนี่ยอัปเดตที่แล้วนะทุกคนผมได้ตัวของนี่เลยโลจิต้านะหรือว่าโกจิต้านะทุกคนนี่นะผมได้มา2ตัวเนาะอันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมหมดไปประมาณ250 reroll นะหรือเกือบ300 reroll เลยทุกคนซึ่งก็ได้ buff Dead Eye มาแค่อันเดียวนะไม่ได้อัดคลิปทุกคนเอาไปสุ่มเล่นหมดแล้ว มา เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเริ่มเลยแล้วกันนะทุกคนผมมี reroll อยู่ประมาณ100กว่าๆนะไม่ถึง150นะทุกคนอันนี้เนี่ยผมก็แลกมาเกือบหมดทุกที่แล้วไหนดีว่ามีไหม มี143ทุกคนซึ่งก็ ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้เยอะเลย มาเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะ buff ตัวนี้เนี่ยก็เป็น buff Marksman นะ ซึ่งก็ buff กากนั่นแหละทุกคน มาดูดีกว่านะว่าผมจะได้ตัวของ buff ลุงหรือเปล่านะ ขอเป็น Ethereal หรือไม่ก็โมนาดเลยก็ได้นะสองอันนี้เนาะ ก็ตอนนี้เป็นตู้อะไรเข้า เดี๋ยวขอแวะแป๊บหนึ่งขอแวะแป๊บหนึ่งทุกคน <laughs> ขอแวะแป๊บเดียวจริงๆนะ ทรงยังไม่เข้าตู้นะทุกคน ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราสุ่มตัวนี้ไปก่อนละกันเนาะ เผื่อแบบว่า buff Ethereal ออกไงทุกคน ถ้าเกิดว่า Ethereal ออกเนี่ยผมก็จะเก็บ Ethereal ไว้ก่อนนะ แล้วก็ไปแบบว่าปั้นตัวใหม่อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ปั้นยากนะทุกคน ก็ใช้เวลาประมาณ วันสองวันนะ <laughs> วันสองวันจริงๆ โอเค มาเริ่มเลย รีทิ้งไปนะ Marksman ไม่เอา จัดไปครับผม หมดไปแล้ว <laughs> 10 reroll แรกทุกคน คือแบบว่าโคตรเงียบเลยนะ เอาใหม่ดิ ได้ไหมเนี่ย คือผมไม่เห็นแววว่า buff ลุงมันจะออกเลยนะ Marksman อีกแล้วนะ เหลือ120อันนะทุกคน ตอนนี้ ได้ไหมเอ่ย ไม่ออกว่ะ <laughs> จะหมดไป จะ40อันแล้วทุกคน โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ เหลือ100อันนะทุกคน101อัน โอเค เซิร์ฟนี้ไม่มีหวังเลยทุกคน ขออนุญาตย้ายดีกว่านะ คือแบบว่าเซิร์ฟนี้ไม่ไหวจริง <laughs> ต้องเล่นตามสูตรนิดนึง เขามีสูตรบอกว่าให้สุ่มทีละ20นะ แต่ว่าผมสุ่มไปทีละ40เลยต่อเซิร์ฟ ลองเอาเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟไหนดี เซิร์ฟนี้แล้วกันเนาะ โอเค มาห้องอัปเกรดนะ อัปเกรดไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเซิร์ฟนี้เนี่ยผมจะสุ่มประมาณ20อันละกันเนาะทุกคน ตามสูตรนะ20อันถ้าเกิดว่าไม่ออกย้ายเซิร์ฟนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีลุงมีอะไรออกเนี่ย เดี๋ยวเราจะสุ่มต่อนะทุกคน ไป 20 อันจะมาไหมเหลือ95อันแล้วนะ คือผมเห็นคนในกลุ่มเนี่ยสุ่มไป300 400อันเนี่ยไม่ออกนะทุกคน แล้วเรามาแค่100เดียวจะออกหรือเปล่า โอเคทุกคนไม่ออกนะ เริ่มตึงๆแล้ว พอรู้สึกว่ามันจะออกยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ทุกคนคือแบบว่า เซิร์ฟนี้นะ สีทองออกเยอะนะทุกคน แต่รู้สึกว่า <laughs> มันก็ไม่มีแววที่จะได้สีลุ้งเลยทุกคน โอเค ทองอีกแล้วนะ ไป เราเหลืออีก3รอบนะ ที่จะย้ายเซิร์ฟได้นะทุกคน ตอนนี้เนี่ย reroll เหลืออยู่60อันแล้ว ดูซิว่าจะออกหรือเปล่านะ เอาเป็นแบบเอาเป็นประมาณ ขอรีหน่อย นี่ละกัน 18 คน ดูซิว่าจะได้ไหม โอเค มาต่อทุกคน จัดไป 20 อัน ขอลุงหน่อยเหอะ สักอันหนึ่งก็ได้ มาโชว์หน่อย ขอเป็น Ethereal เลยก็ได้มา <laughs> Ethereal แล้วจบเลย ไม่เอาอย่างอื่นละ ไม่ออกทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเซิร์ฟสุดท้ายเนี่ยผมจะขอ random เลยแล้วกันนะทุกคนเข้าไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะสุ่ม40อันสุดท้ายนะแล้วก็พอเลยเพราะว่าหมดละเดี๋ยวไปดูในไอ้พวก raid อะไรอย่างงี้ก่อนทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยผมยังแลกของไม่ครบนะแล้วก็ในไอ้อะไรนะบอสอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะยังแลกของไม่ครบพวก reroll อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะลงเหลืออยู่ก็ได้นะ <laughs> แต่ผมคิดว่าผมแลกจะแลก reroll ไปหมดแล้วดูดิ ได้ไหม40อันสุดท้าย มาหน่อยเหอะจะได้เก่งๆนะตัวนี้ แต่ผมบอกเลยว่าผมน่าจะปั้นตัวนี้สุดนะทุกคนโอ้โหโซล่าทุกคน โซล่ามันเพิ่มอะไรอะ โซล่ามันเพิ่ม damage 10% ลด cooldown โจมตี 5% แล้วก็บวกระยะ 25% รีทุกคน ผมขอรีนะ คือโซล่ากับเดดไอเนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ เดดไอนี่ยิ่งไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลย <laughs> รีก็ได้อะรีไป reroll ยังน่าจะมีให้แลกอยู่นะผมอะเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มทีหลังแล้วกันเนาะ โอ้โหแต่เมื่อกี้รีโซล่าไปนี่ก็ เสียดายเอาเรื่องอยู่นะทุกคน รีหมดเลยแล้วกันนะอันนี้ มาไหม เหลือ10อันสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โหฟอร์จูน เดี๋ยวขอแวะไปดูก่อนละกันทุกคนว่าผมมี reroll ให้แลกอีกหรือเปล่านะน่าจะมีให้แลกนะบอสอีเวนต์นี่ผมน่าจะเล่นจบไปแล้ว ในนี้ล่ะโอ้โหต้องเล่นนะทุกคนโอ้ยนี่ไง40อัน เดี๋ยวขอไปเล่นเก็บไอ้บอสอีเวนต์ก่อนโอเคบอสอีเวนต์ยังไม่ได้เล่นนะแล้วก็ จะมีในตัวของ raid เนาะทุกคน raid ใช่ ดู raid ดีว่าผมมีอีกหรือเปล่านะ ใน raid อันนี้เนี่ยผมก็โอ้โหอันนี้เหลือ9อันนะที่ยังไม่ได้แลกเนาะทุกคนแล้วก็ในอันนี้ล่ะอันนี้ อันนี้เหลืออยู่กี่อันเอ่ยโอ้อันนี้เหลืออยู่8อัน <laughs> เหลือนิดๆหน่อยๆทุกคนแล้วก็ตรงนี้ เหลือเท่าไหร่ตรงนี้เหลือ28อันนะที่ยังไม่ได้แลก เก็บไปเก็บมาเนี่ยก็เป็น100เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็จะมีตรงล็อบบี้นะทุกคนตรงล็อบบี้เนี่ยจะมี อีเวนต์อะไร love ๆอะไรสักอย่างนี่แหละวาเลนไทน์ทุกคน ดูดิมีไหม love shop love shop นี่เลยทุกคน love shop เนี่ยผมก็love shop เหลือ89อันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อนเลยกันทุกคนอาจจะมี EP 2นะ EP แรกนี้เนี่ย ไม่ได้จริงๆทุกคน อดนะอดเอาง่ายๆคืออดเลยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรนะใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ยฝากกดติดตามด้วยกันทุกคนผมหายหน้าหายตาไปนานก็จริงนะแต่ว่าผมยังเล่นอยู่ยังทำช่องอยู่นะก็ใครที่ add เพื่อนกับผมในเกมเนี่ยก็ยังเล่นด้วยกันอยู่ได้นะเข้ามาจอยกันได้ทุกคนไปแล้วครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that